กับฝั่งนี้เลย นี่เห็นแล้วข้างหลัง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความน่ารักความสดใสนะคะอ่ะก่อนหน้านี้นะคะทางต้นสังกัดนะคะอย่าง จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะคะได้ออกมาประกาศแล้วว่าคู่ partner สุดซี้นะคะ อย่างคุณเตตะวัน แล้วก็คุณนิวทิติภูมิเนี่ยจะมีซิงเกิลใหม่ด้วยกันนะคะ กับซิงเกิลที่ชื่อว่าเติมรักอีกนิดนะคะ หรือ A Little More Love นี่ ซึ่งตอนนั้นนะที่ประกาศนะคะก็จะเป็นโปสเตอร์นี้แฟนๆก็คือหวีดกันแล้วนะ คือเห็นแค่โปสเตอร์ ทุกคนก็คือจะพร้อมหวีดมากบอกว่า โอ๊ยเพลงเพราะจังเลย ภาพ เอ็ม วี สวยมาก น่ารักมาก คือแบบ โอ้โห แค่เห็นโปสเตอร์มันก็มีมวลความฟินไงทุกคน เออเราก็จะรู้สึกแบบอุ๊ย ขออวยสักนิด ขออวยไว้ก่อน อวยไว้ก่อน ก่อนที่จะไปเจอของจริงแล้วมันจะทำใจไม่ได้ใช่ไหม แต่ว่าล่าสุดค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ก็เซอร์ไพรส์สุดๆ เพราะว่าหลายคนก็แอบลุ้นนะ แฟนๆจ๋าว่าจะมาไหม ปรากฏว่ามาแล้ว คนสำคัญอีกหนึ่งคนของคุณเตแล้วก็คุณนิวนะคะ นั่นคือลูกของเขานั่นเองนะคะ อย่างยายซางหรือน้องโพก้าซังนั่นเองเนาะว่าจะมาไหมปรากฏว่ามาจริงๆนะคะ ก็ภาพนี้ก็คือน่ารักมากควงลูกชายนะคะ มาร่วมแจมด้วยนะคะ แล้วก็ปล่อยภาพโปสเตอร์นะคะ สุดน่ารัก ให้แฟนๆได้กรี๊ดได้ฟินกันค่ะ ส่วนยายซางก็มีใน X เนาะก็มีการแซวเหมือนกันบอกว่าซางกลมดิกเลยฮ่าฮ่าอะไรอย่างนี้ หัวเราะไป ก็คือเป็นน่ารักมากเพราะฉะนั้นแฟนๆรอติดตามได้เลยว่า เอ็ม วี จะมาแนวไหนนะคะ ก็มารอได้เลยกับเพลงนะคะ เติมรักอีกนิดค่ะ ก็จะเป็นคุณ TayNew แล้วก็น้องโพก้าซังนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะ ทาง YouTube จี เอ็ม เอ็ม Record ค่ะ คุณย่า อุนย่า อุนยาย เจเจเจ ทั้งหลายเตรียมตัวมารอรับความน่ารัก รับแรงกระแทกของครอบครัวนี้กัน
ครับ
นะคะ ว่าจะน่ารักขนาดไหน แต่นี่ก็คือเราฟังเสียงยายซังแล้วนะ เอ็ม วี นี้จะน่ารักขนาดไหน เชื่อว่าหลายคนจะต้องใจฟูแน่นอนเนาะ เพราะครอบครัวนี้เขาเป็นแบบครอบครัวน่ารักจริงๆคือแบบ
ครับ
คือแบบฮอตทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณลูกเลยนะคะ เออป๊าป๊าพ่อพ่อทั้งหลายกับลูกเนี่ยอยากให้ได้ออกงานด้วยกันชนะ เราจะเห็นความน่ารักความแซวอะไรอย่างนี้